ต้าปิ่นเกล้านะครับ วันนี้มาแนะนำรีวิวนะครับ ร้าน ไผ่นะครับพงศกรนะครับ น้องไผ่นะครับ ที่สมเด็จพระปิ่นเกล้า 19 นะครับ ตามมาเลยครับ น้องไผ่เจอก็ตั้งแต่เล็กตั้งแต่กรีนเฮาส์เป็นเพื่อนเล่นกันนะครับ เมื่อก่อนหล่อมากหนุ่มหน้าตี๋นะครับเดี๋ยวนี้ก็หล่อเหมือนเดิมครับ นี่แล้วครับมาถึง ไผ่พี่ขอ signature ของร้านนะครับถ้วยหนึ่งนะ ตอนนี้พี่ทำ YouTube อยู่ มีคนดูอยู่ ครับครับ ร้านน้องไผ่นะครับ
หลอคนและยันธรรมดาค่ะ